ญาติแสนเศร้าพระราชทานเพลิงสารวัตรแบงค์ ลูกสาววัย 6 ขวบยืนส่งพ่อ เพื่อนร้องเพลงเชิดชูเกียรติ วันที่ 11 กันยายน ที่วัดพระศรีมหาธาตุ วัดบางเขน บรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอาลัยจากครอบครัว ญาติมิตร ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนตำรวจทุกเหล่า และเวลา 11:55 น.มีการจัดขบวนบริเวณหน้าศาลา 11 เพื่อเตรียมเคลื่อนร่างของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์ไปประกอบพิธีพระราชทานเพลิงที่เมรุ 1โดยมีข้าราชการตำรวจระดับสูง ผู้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์สวมเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว ครอบครัวของสารวัตรแบงค์ ภรรยาและบุตรสาว ข้าราชการตำรวจ เพื่อนร่วมงานของสารวัตรแบงค์ เริ่มเดินขบวนแห่ร่างไปยังเมรุด้วย และกลุ่มเพื่อนนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 67 เพื่อนร่วมรุ่น ร่วมกันขับร้องเพลง สนสามพลาน เพื่อสื่อความหมาย เพื่อนกันเป็นแล้วไม่หาย เป็นเพื่อนกันตลอดไปทันทีที่ขับร้องฝนก็ได้โปรยปลายลงมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีท่าทีว่าฝนจะตกแต่อย่างใด บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า มีเพื่อนข้าราชการตำรวจบางนายถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อครอบครัวอ่านประวัติของสารวัตรแบงค์ และยิ่งรู้ว่าสารวัตรศิวกรถูกยิงเสียชีวิต เพราะว่าไม่ยอมรับสินบนของกลุ่มผู้มีอิทธิพล ทุกคนต่างเชิดชู และพูดถึงตำรวจน้ำดีคนนี้